สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับยายป่วงเพชรลำเพลิน ตอนนี้เขาก็เตรียมของแล้วแล้ว ขอบคุณ ป้ารัฐ ขอบคุณป้ารัฐกับน้องนัชชา และก็ พี่ชายสุดหล่อไม่ประสงค์ออกนามเหมาก๋วยเตี๋ยว 25 ชุด แล้วก็ส้มตำ25 ชุด ให้แจก ตอนนี้ยายป่วงแจกแล้วว่าเฮ็ดแล้วแล้วสิไปแจกกับบ่ทันพี่น้อง ก็เลยโทรให้หมู่ เป็น เปพยาบาลอยู่โรงพยาบาลบ้านไผ่ ให้มาเอาไปเฮ็ดสานต่อเป็นสะพานบุญให้ต่อพี่น้องไปแจกอยู่ ญาติคนป่วยอยู่โรงพยาบาลเด้อพี่น้อง ตอนนี้ <coughs> สาธุเด้อให้ผลบุญนี้ไปตกถึงป้ารัฐน้องนัชชา แล้วก็พี่ชายสุดหล่อบ่ประสงค์ออกนาม ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีตลอดไปตลอดปีเด้อ นะครับผู้ซอยมือโปร ทั้งปวดเอว <laughs> พี่น้อง อันทางฮอดรออย่างเดียวนี่ รอแต่เพิ่นมาเอาไปแจกให้เนาะ มีถ้วยมีตะเกียบมีซ้อนให้เรียบร้อยสำหรับก๋วยเตี๋ยวเด้อ แล้วก็ตำปลา ตำปลาเอาถ้วยโฟมใส่บ่เอาแยกมาโลดพุ่นเอาถาดพุ่น อันแม่เอาห่อน้อยเออนั่นล่ะ นั่นล่ะเอามาเลยปลดมาโลด บอกพิธีอันให้เราไปสีกเอา สีกให้เพิ่นเอา สีกฝาใส่ตำปลาอยู่โรงพยาบาล ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ไปถามแม่ยังหน่อยก่อนเราดีใจบ่ มีคนเหมาให้ ยาย
อืม
มีคนเหมาก๋วยเตี๋ยวกับตำบักหุ่งแล้วเฮ็ดไว้สไลด์ซ้ายย้วน ว่าใส่บักกล้องเอาไปแจกอยู่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลบ้านไผ่
โรงพยาบาลใหม่
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลหนองเวียงไฮพุ่นล่ะ
บ้านหนองไฮ
เออ
มื้อใดอะ
นี่ดิแต่งไว้เรียบร้อยแล้วถ้าแต่บักกล้องมาเอา ให้บักกล้องไปแจกญาติคนป่วยอยู่โรงพยาบาล
กล้อง
เออ ดีใจบ่เพิ่นเหมา
ดีใจแล้ว
เออ อวยพรให้เพิ่นแหน่
เออ ให้อยู่ดีกินดี กินแซ่บนอนหลับ ฝันดีเด้อ
ร่ำๆรวยๆนะแม่
ให้เงินให้มั่นให้ยืนให้
เออ สุขภาพแข็งแรง
ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บมาใกล้มากาย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป อยากได้หยังก็ให้ได้
ป้ารัชกับน้องนัชชาครับพี่ชายสุดหล่อฟังเอาเด้อ รับเอาเด้อบุญพรจากผู้เฒ่า
<chuckles>
เหมาแล้ว 2,600 นี่ ก๋วยเตี๋ยว25ชุด ตำปลา20ชุด
มาเอามื้อมาเอาเบี้ย
นี่ล่ะจักน้อยนี่เขาสิมาเอานี่
ปลาเผาซีฟู้ด
ติ
ปลาเผาอีก4ชุดน้องนัชชา
เออสาธุให้เจริญเจริญ
เออ
ให้รุ่งเรืองเรื่องให้ค้าขายหงายมือขึ้น ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
ผู้ไปก็มีชัยผู้อยู่ก็มีชัยผู้ไปก็มีโชค
เออ
ให้มีแต่ความเจริญเจริญ
ฝากบอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเฮารับเฮ็ดข้าวกล้องนำเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวกล้องก็รับเฮ็ด
แต่งไว้แล้วเขาขึ้นมาเอาแล้ว
เขากำลังสิมาเอา
บักก้อง
แม่น
ที่แม่สิกินข้าวกับหยังบัดเนี่ย
กินข้าวกับหยัง กินกับปลากระป๋องบ่
แต่หมู่บ้านเรากินแล้ว
<chuckles>
จำคำหนึ่งสองคำก็เศร้า
เออ
ปลากระป๋องก็ คือว่าแกงแต่ร้อนแล้ว
แกงไปเมื่อวานบ่ได้แกงเตะ
หมู่บ้านก็ได้แจงแล้วจำ
แกงให้เราซะ
ที่ผมไปอีตู
เพราะอีตู้รู้สึกว่าเขาแถมมาอยู่เด้
โอ้ยเขาเตรียมมาจะใส่คือใส่หมดเลย แต่มือคนเลย
มื้อก่อนนี่แหม
แต่ก็ใส่
มื้อก่อนเฮ็ดหยังกิน
ว่ามันมีก้อนในแถมมาจะโดนแล้ว กับมกอันนั้นเลยกับ
บ่
บ่กินข้าว
มก
เอาบ่กินก็บ่กิน
ปลาลูกคอกเลย
กินนมก็เอา
กินนมแล้ว
เปิดปลาลูกคอกต้นโดนพุ่นต้นนั้น
กินนมแล้วบ่กินดอกข้าว
กับมกปลาลูกคอกกับมกน้ำไม้นั่นเด
อัน้นั้นมันตะโดนแต่ว่าอันเว้าเพิ่นว่าเพิ่นแถมมาไม่มื้อก่อนนี่แหม พอมื้อเช้านี่ไปตลาดโกสุม
ก็ผักตัวเห็น
อยู่ในถุงผักบุ้งนั่นล่ะ แล้วแถมแต่ถุงผักบุ้งมาไม่ใช่นั่น
มันสบายแก่ให้เรากับเราก็
อยู่กับมีใจผู้ไปใจมีโชค มีแต่ความเจริญเจริญ โรคภัยไข้เจ็บก็บ่ม
รถโทรศัพท์อยู่สั่น
ี
เด้อพี่น้อง เฮาก็แต่งไว้แล้ว
นี่มันต่ำแต่แบบพูดแล้ว
มีช้อนมีถ้วยมีเครื่องปรุงให้เรียบร้อยแล้วมีตะเกียบ ให้ อันนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยว ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง25 20ถุงพี่
ไปบ้าน ไปบ้าน
แล้วก็ ปลาเผา ทั้งพี่ก็มีก๋วยเตี๋ยวพุ่น
ไปบ้าน มาหยัง
ก็ได้ค่าแก๊สค่าหยังอยู่ป้ารัชเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อโยโย่ยิงๆสมกับที่แม่ให้พรเด้อน้องนัชชากับอ้ายสุดหล่อ เดี๋ยวหมู่กำลังแต่งตัวกำลังออกมาพี่น้อง ถ้าคนขึ้นรถซอย อ่ะบัดนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนบ่อัดหลายเฮาสิไปไลฟ์สดแทนเนาะพี่น้อง จะไปไลฟ์สดเอา
เอาเดี๋ยวกูก็รู้เรื่องซ้ำมึงว่า ก็บ่ค่อยได้คุยกูค่าตำบักหุ่งเนาะเพิ่นเหมาตำบักหุ่ง
เอาพี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อพ้อกันในไลฟ์สดบาดนี่
เหมาตำ